เมื่อเทพซ่อมไฟและเทพจกปูนมาอยู่ด้วยกันเฮ้ย
ไปน้อง
โอ้โห มันก็รวยสิคือ
ไปไปน้อง เขาตีกันเหรอวะ
ตีกันผมเห็นคนอุ้มศพด้วยรถสีแดงแก๊งอะไรอะ
ไอจีอาร์ป่ะ
นั่นน่ะสิ โนโตเลียส
สีดำแดงอ่ะไอ้ซ้ำสีดำแบบออกแดงๆอ่ะสีดำดำเหลือบแดงอ่ะ
แต่ รถสีแดง โอ้โหแม่งนับผิดเมื่อกี้โทษที มีข้างล่างอีกนะถ้าจะเอาอาจารย์เห็นปะ
เห็นไรละ
อ่า โอ้ได้ 1,000โคตรรวยอะ
มาขึ้นมาขึ้นมา
ไปไงวะโอ้คนมาขับรถเป็นอะเนาะมันก็รู้ทางอะเนาะ
ใช่น้องธรรมดา
เออเว้ย
มันเป็นเรื่องปกติของสัตว์โลก
โอ้เว้ย ยอดว่ะ เฮ้ยโอ้โหมีเด็ด <laughs> เกินไปเปล่าช็อตเมื่อกี้เกินไปเปล่า
ธรรมดาน้อง
โอ้โหธรรมดาด้วยตู้ข้างในมันต้องไปประตูนู้นดิ
ไป เข้านี้มันอยู่ที่เข้าได้น้องเห็นขวาป่ะประตูใหญ่อ่ะ
เอาได้ โอเคเอาตู้นี้ดีกว่า โอ้โหเกินไปเปล่าอาจารย์ โอ้โหจับคู่กันแบบนี้แม่งแป๊บเดียว เอาแล้วออกไงเนี่ยเอ้ย เกิน
<laughs>
เอาขึ้นไม่ได้เอา
คืออะไรปะเนี่ย
ตอนนี้ผมมี 4,800 โอ้จานเราคนละ 2,900 แล้วโอ้โห เอ้ยไม่ใช่ดิคนละ 2,400 แล้วนะ ลงน้ำเลยไหมล่ะเอาคอนเทนต์
ไปจบมูลต่อน้อง
เอาคอนเทนต์เอาละเอาคอนเทนต์ไอ้ยะเสียนเกิน อันนี้คือเขาเรียกทางอะไรฮะชาละวันไต่ตื้นเหรอฮะ
จะมาเอาปูน้องจบปูนต่อไหม
ออกมา อ๋อ
มีปูอยู่ข้างในเนี่ย
ใช่เหรอ เฮ้ยได้1ถุงเฮ้ย2
มีสองถุงน้องจบเลยจบเลย
อ่ะ1 2 3ตำรวจมาอาจารย์เอาไงดี ไอ้คันนั้นโดนเสียงโดนจุดเสียงเปล่า
อย่าไปหวั่นน้อง
ชิวๆอยู่แล้วเนาะ
ไม่ได้ว่าได้ปูคนละเท่าไหร่สามถุงป่ะ
ตอนเมื่อกี้ผม 3ถ้าถุงนี้เป็น4
สี่ป่ะ โอเค
อาจารย์เท่ากันไหมล่ะ
ก็ได้แปดถุงละ เท่ากันเท่ากัน
โอเค ถ้าเราคนละ5แล้วก็คือเราได้คนละ10,000
อืม
โอ้โหแล้วไม่รวมที่ผมซ่อมไฟอีกโอ้ ฮึบ ตำรวจไม่มา ไม่รู้ไล่ใคร ได้ยินแต่หมอ
อะไรคนอื่นบ้างเคสอื่นอ่ะ
เออ
ไม่แต่ที่เนี่ยถ้าจะมาจกปูนแบบทำงานดำแบบ100%อ่ะไม่ซ่อมไฟด้วยมันจกปูนคนเดียวมันจะคุ้มกว่า
สี่ถุง อ๋อถ้าจกอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ถ้าจกคนเดียวอ่ะ ถ้าจกปูนอย่างเดียวไม่ซ่อมไฟอ่ะจกปูนคนเดียวมันจะคุ้มกว่า
อ๋อ เอาแต่ซ่อมไฟด้วยอ่ะมีเทพอย่างผมมันก็ดีกว่าไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ใช่ด้วยครับขอบคุณครับ
แล้วซ่อมไฟมันต้องซ่อมสองจุดมันถึงได้ปูนเท่ากับปูนหนึ่งลูกไง
อืม ไม่มี
แต่ตอนนี้เราก็เหมือนซ่อมไฟเอาค่าซ่อมรถ
ใช่ แม่งเรามันคู่หูคู่อันตรายว่ะอาจารย์จริงนะ การเงินที่นี่ต้องปั่นป่วนเพราะมีเราสองคนอ่ะจริง
มันเปิดให้เขาไม่ปรับหรอก
<laughs> ไม่ถ้าเรานับรวมกันเลยเราสองคนหาเงินได้วันละ20,000 40,000อย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเยอะนะ
น้อย20,000 40,000อ่ะเออพี่แม่งน้อยเลย
ไม่แต่เรายังทำไม่ถึงชั่วโมงเลยไงเนี่ยแป๊บเดียวเองเนี่ย
เออ ไม่ทำวันหนึ่งอ่ะทำมัน3-4 ชั่วโมงก็ได้อยู่แล้ว
ตกเป็นแสนอะผมว่า
ถึงเนี่ยคูณถึง2,000นะพี่ก็จบวันละ50 ถุงนะถึงอยู่แล้ว
เคนรัตดีอัลบั้มเยโด
แต่ถ้าเป็นแบบ
จานไฟ
ตั้งแต่ไปเก็บเงินเชียร์สามจุดเย็ดพ่อ
5 จุด ไปเร็ว โคตรเกินไป
เย็ดพ่อไปก่อนเลย
<laughs> เอออย่างเยอะ4 จุดจาน
มันสามารถ ถ้ามันตัดสนามกอล์ฟได้เราตัดไปแล้ว
ไม่ได้ครับกดต้องกดคนเดียวใครเสร็จก่อนมันไอ้นี่
ดีรถดิรถอย่างพุ่งอ่ะ
ยอดจานเอากล่องป่ะ จานเอากล่องป่ะ
ไม่ดีกว่าน้องพี่ต้อมไม่เก่ง
โอเคได้
สี่จุดน้องรีบเลยด่วนเลย
ด่วนอยู่เนี่ยหนึ่งจุดแล้ว
โอเคอย่าพลาดอย่าพลาดอย่าพลาดพอ
ได้
4,000 5,000นะมีได้เลยตอนเนี้ย
โอ้รัดเคนดีอัลบั้มโอ้ย
ด่วนเลยน้องด่วนเลยด่วนเลย
ด่วนอยู่
เร็ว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 
เออก็มันหลอดขึ้นอยู่ <laughs> ไป
โหลดไปโหลดช้านะโหลดอะ
เอ
อย่าพลาดน้องอย่าพลาดอย่าพลาดไป
อพยายามอยู่
คนมาแล้วคนมาแล้ว
เอาละโอ้ยเลยสึกโจ
สวยน้องข้างหน้าข้างหน้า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 ไม่ได้จุดนึง
เดี๋ยว
เร็วน้องเร็วเร็ว
ก็หลอดมันขึ้นอยู่ อันนี้ได้800เองว่ะไม่เป็นไรไปเอาได้อยู่มีหลายจุด โมไประเบิด อุ้ยเดี๋ยวอันหน้าเลย
เดี๋ยวลองเร็วๆเร็วๆเทคเดียวไป
ติด รัด3เทครัด3กล่อง
ไปน้อง
เฮ้ยพวกเรามันเก่งว่ะ
3,000 เว้ย อย่างนั้นก็3,000แล้ววะ
เน้นๆว่ะ เดี๋ยวจะวู I just see the fights before <laughs> you know ได้มา 3,200 อาจารย์ของจริง
ไปน้อง
อ๋อไม่มีคนเฉยเลยว่ะ เฮ้ยล่วงสองอีกเวน
เอ้ยคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมรัดนะครับพี่
รองเท้าแดงนี่คุณอ่ะ
อ่ะเรียบร้อย
อันนี้พี่ชื่ออะไรอ่ะ
เหมือนคนที่ให้เรายืมจักรยานเลย
<laughs> อ๋อคุณไอสวัสดี
สวัสดีครับ
โอ้โหคิดว่าใครสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
วันนี้ก็ให้ยืมไม่ได้นะวันนี้อันตรายเหมือนกันครับ วันนี้อันตรายครับ
ครับ
วันนี้ก็อันตรายครับไปก่อนนะครับ
โอเคเราเจอกันครับ
ครับพี่ผู้ชายสวัสดีนะครับพี่
สวัสดีครับ
เอาไปเจอครับ
ครับ มีอีกนะข้างหน้าเห็นไหมไฟขวานะหรือไปเอาปูนก่อนหรือแล้วแต่นะ
ไกลไหมอ่ะ
ไม่ไกล แต่มันข้ามสะพานไปอ่ะ โอ้ถ้าแบบนี้ยากแล้วถ้าแบบนี้ไกล จริงๆมันต้องฉลับแล้วขึ้นสะพานไปเอาปูนดีกว่าอาจารย์ โอ้แล้วพากูเหินไม่ให้กูตั้งตัวด้วยอ้าวได้ แท็กสวยใช่สวยมาก
มีปะ
ไม่มี จานเรามี 5,600 แล้วนะผมประกอบการเรา
เออ
ปูนอีก คนละก็จานเพิ่งมีหนึ่งคนละ3ถุงใช่ไหมตอนนี้
ใช่ใช่
5,600 หาร2ผมให้จานไปแล้ว1,100กูได้เท่าไหร่แล้ววะเฮ้ยเรารวยแล้วไม่รู้น่าจะหมื่นแล้วมั้งเนี่ย
เออ
โอ้มีกันเป็นหมื่น
ไป
รัดเบเบลดเฮีย
ใส่เลยน้อง
อุ้ยแล้วอีกขนาดอีกจานเดินจาน
เร็ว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 
จาน
ช่วยกับปุยน้องเร็วเร็ว
เร็วอยู่ ฮึบอุ้ยมาแล้วโอ้ยาพี่ยา จะไปจุดหน้าหรือจะวัดดวง ไม่ทันว่ะผมว่าไม่ทัน จานจุดหน้าจุดหน้าจุดหน้า เขาได้ก่อน รัดเคนรัดเคน รัดเคน
ขัดน้องนักขับอีสปอร์ตจะละ
มีเข้าซอยเข้าซอยเข้าซอยไป อุ้ยมีคน
มีคนเหรอ
เฮ้ยเขาลี
<laughs>
เย็ดโด เดจาวู I just feel it just right before เจอรู้จักเปล่ารัดสไลด์ซ่อมอ่ะรัดสไลด์ซ่อมอ่ะเออ
<laughs> แล้วโทษเสาเทคเดียวอ่ะ เดี๋ยวแล้วอะไรซ่อม
รัดสไลด์ซ่อมมันรู้จักเปล่า
เออ มีช้อนไหมน้องเรามีช้อนไหมอะ
วูมันเต็มเลย โอ้ย โอ้ ไม่
แล้วครับ
ไม่เป็นไรครับโอ้
อ๋อ
ถือว่าให้ตังค์ผมไปรักษาพยาบาลนะครับ
โคตรตึง
โคตรตึงเลยอะไอ้แก
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ โอ้ รักษาพยาบาลไหมล่ะมึง
รักษาพยาบาล
จานผมเจ็บว่ะจานผมเจ็บอาจารย์ผมเจ็บ จานผมเจ็บ
ไม่ลงได้
จานผมเจ็บ โคตรอู้ไฟแลนเขียวประมาณ8จุดอะ แม่งเอ้ยหายไปเกือบครึ่งนึงฮ่าเอ้ย แม่งเอ้ยเก่งนักตู้ไปดิไอ้สแตมไม่ต้องพูดเอ้ย อุตส่าห์กดได้ก่อนกดไม่เอ้ย ซ่อมไฟอีสปอร์ตอะไฟระเบิดไปดิมึง เฮ้ยไฟแลนแดงนะจานถ้าขี่มาอย่างเงี้ยมีไฟแลนแดง แต่ไปหาปูนกันดีกว่า อันนี้เราวนได้วนที่เดิมได้เลยเหรอไม่เกี่ยวกันใช่ไหม
วนได้วนได้ไม่เกี่ยว วนไปเลย มันจะขึ้นมันก็ขึ้นอ่ะปูนอ่ะ
ไม่มี ออกมาแล้วแต่เลย
มันไม่ไอ้นี่ fix เวลา แต่มันไม่ได้ fix เวลามันจะขึ้นมันก็ขึ้นอ่ะ
เอาลงไปเช็คลงไปเช็ค โอ้สบาย ระเบิดเป็นสีสันเฮ้ยโอ้ผมเทคเดียวกี่อันแล้วเนี่ยไม่พลาดเลยนะแต่โดนระเบิดเนี่ย ที่กดไม่ดีเพราะไม่ใช่ครับก็รอพี่เปาอยู่นะครับรอท่านพ่อเปานะครับ เห็นใจเรานะครับ ถ้ามันเลื่อนกว่านี้นะครับได้เมนบอร์ดใหม่สักตัวนะครับก็จะเร็วขึ้นนะครับ บอกเลยนะครับ ผมจะไปทำให้ผิดหวังไอ้เคนแม่งจกละทางนี้มันจกละมันจกละมันจกไม่บอกกูละอย่างเงี้ยเรียบร้อยจานเคนกู จานตำรวจมา กู จกจานไปจกมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ไปไปไปกลัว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 
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
รถจานอะรถมันดื้ออะ
<laughs>
แหมพูดขอเขาอย่างนี้ขอกล่องนี้ให้ผมไปซ่อมพยาบาลแล้วกันนะครับโดนรถชน ตูม
เออ
จิ๊บหาย
ตำรวจไม่มาวะ
อ๋ออันนี้คือจอดรอคือรอตำรวจ
เอออยากเล่นไง
อ๋ออยากเล่นเหรอ
อ๋อไม่ได้หรอ น่าจะไม่ได้เรา
เราต้องภูมิใจ
มาละมาละมาละ
ได้เล่นนะอันนี้ได้เล่นนะ
ได้มันแน่รอบนี้ เออได้มันละ
ผมมีอันเจลครึ่งชั่วโมง 2ใบ
ไล่เราหรือเปล่าแค่นั้นแหละเจสวยอยู่น้องในตัวใช่ไหม
มีในตัว
ไอ้มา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 
ได้เล่นได้เล่นสักหน่อยละกันผมได้แคป
เอมาเจอพี่
A ว่ะ
สวัสดีครับคุณตำรวจ
ดีครับ
อันยองเซโยขึ้นเดสมิดาเดโซ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
<laughs>
ผมเล่นอย่างนี้นะอาจารย์ผมจะไม่บอกว่าตำรวจตามอยู่หรือเปล่าอาจารย์เล่นเองนะโอเคไหม
ธรรมดาน้องสบาย
เดี๋ยวงั้นแต่ผมจะส่องแต่ผมไม่พูดโอเคไหม
ได้น้อง
เอาละ เฮ้ย เยโด และคนร้ายก็คือ ไอ้ลืมคาดเข็มขัดไอ้เหี้ย
อ้ายลืมคาดเข็มขัดไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย <coughs> และคนร้ายก็คือ โอ้ยกูเหลือจะเชื่อแล้วกูรอดไอ้สัส โอ้ยชอบอ่ะ โอ้ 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 โอ้ย เหนื่อย และคนร้ายก็คือ ไปกลับเมือง ดีกูไปนอนโรงพยาบาลก่อนไม่กูตายแล้วเมื่อกี้ โอ้ย ไอ้เหี้ย จะเอาคอนเทนต์ถึงกี่โมง เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ยี่กำลังเปิดเพลงเลยเย้ย
เนี่ยนะ <laughs> ไม่ได้เข็มขัดเหรอน้องเอ้ยบอกแล้วให้รัดเข็มขัด
และคนร้ายก็คือไปเลยกู
บอกแล้วให้รัดเข็มขัด
เลือไอ้เว้ยเว้ย
ให้ความคิดงึดสมองผู้น้องกล่าวเปิดหัวใจคักโพดน้องพานามาลืมเปล่า เว้ย
คุณตำรวจครับคนนี้ชื่อเคนครับเขาขับรถไม่ดีครับ
สวัสดีครับคุณบัตร
ครับ
เขาชื่อเคนครับเขาเป็นคนเลวครับ
โอ้สวัสดีครับ
เออพอดีมันมี
โอ้โห
เหตุตรงนี้อ่ะขออนุญาตค้นตัวได้ไหม
โอ้ได้ครับได้ได้ได้
ได้ครับได้ครับได้ครับ
โอเคครับ
ไอเคนคนเลวครับเนี่ยคนเลวครับ
<laughs>
เคนคนเลวครับ
ทำไมถึงว่ากันล่ะมาก็มาด้วยกัน
ไม่จริงๆผมก็เลวเหมือนกันครับแต่ผมบอกมันก่อนว่ามันเลวครับ
ตัว
<laughs> โอเค
เออ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณ
เดี๋ยวคุณบัตร
เจอครับ
มากครับ
เจอกับคุณตำรวจครับ
เดี๋ยว
ครับ
ครับ
ไอเคนไอเลว <laughs> ด่าพี่เพราะไม่เชื่อกู
ไอ้น้องชั่ว
เซริว 100% ผมจะไปเป็นพนมสารคามแล้วครับ ขนาด SC เนี่ยอยากเป็นโนหนึ่งจริงเหรอ
สลับไปน้องสักทีไหมสักทีไหม
บ้าแล้วไม่เอาเลย
ตำรวจสักที
เราเลวเราก็ต้องอยู่ในขอบเขตดิพระอาจารย์
ไม่เอาอ่ะ อ๋อโอเคน้อง ชวนอีกสักทีไง เอาสักทีแต่ว่า
สักทีเลยนะถ้าเมื่อกี้แม่งลืมเก็บไอ้พวกไอ้ยาสูบอะไรเรียบร้อยแล้วนะ
เราอย่าไปกลัวน้อง
ไม่ถ้าเกิดว่า
เราแค่หนีแค่นั้นเอง
สมมติถ้าเขาค้นเจอเขาจับเราได้เลยหรือว่าเขาให้เราขึ้นรถเล่นต่อ
ไม่เขาไม่ก็เราไม่คนไงถ้าเป็นของผิวใหม่ตัวก็เราก็ไปเลยไง
อ๋อ แล้วก็ขึ้นรถเลย
เออบอกว่าไม่คนครับไงไง
ไว้เจอกันนะครับพอดีผมคนเลวครับเอาแล้วถ้าแบบสมมติว่าถ้าเราไม่มีจริงๆอ่ะ
ไม่ได้น้องไอ้ร้านแตกมันปะมีถุงเนื้อเดี๋ยวพี่โจเอง
เอาเร็วเลยไม่สมมติถ้าเราไม่มีจริงๆแล้วเราขับหนีเราไม่ให้คนเนี่ยเราโดนอะไร
รอแป๊บนึง ก็ ไม่รู้อ่ะ
ไม่ให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่อย่างนี้เหรอ
พี่ไม่เคยโดน น่าใช่มั้ง เออไม่ก็น่าจะโดนสุ่มเสี่ยงมั้ง
หัวร้อนเกมมิ่งคือใครอ่ะ
สักทีแหละมา ถึงร้อยเนาะจบนี้ได้100%
ดี สักพักตำรวจสองคนนั้นมาเห็นไหมครับพี่ชายผมคนเลว
ไม่เชื่อรอดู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 
พี่ชายผมคนเลวครับ
ไงเห็นไหม เห็นไหมติด100โอเคได้ทุกรอบ
โอเค พี่ชายผมคนเลวครับคุณตำรวจ
อย่าจกนะอย่าจกนะอย่าจกนะโดนนะโดนจับนะอย่าจกนะ
โอเคโอเคโอเค
รถเลย
คนเลวครับ ผมบอกแล้วมันคนเลว มันคนเลวครับคุณตำรวจไอ้คนนี้มันคนเลวครับ
สวัสดีครับคุณตำรวจ
ทัน
เอาอาเคน
มันเลวจริงๆครับมันเลวจริงๆ
อาเคน
เฮ้ยลูกกู <laughs> ลูกพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อไม่ได้เป็นคนเลวนะลูกไอ้คนข้างคนเลว อ่ะอึบลูกพ่อไอ้เคนคนเลว
ไอ้เคนคนเลวป๊าป๊าไปจกปูนทำไม
ป้าป้าไม่ได้จกลูกเอ้ยไอ้เคนจก เอ้ยลูกกูไล่ช่วยด้วย กู
โอ้ ป๊าจกปูน
อ่ะอึบยา อึบลูกพ่อ
ไม่ได้ป๊าหลังแตก
อึบอ่ะ อึบ
หลังแตกหมดครับเหลือหน้า
เออ อึบลูกพ่อ เออเจอ มอไซค์ใคร
ใจเบาๆลง
อ่ะอึบอย่าตึงไม่เอาลูก
ป๊าป๊า
ลูกพ่อ
แตกหมดปะ
ไม่ยังไม่หมดยังไม่หมด
เหลือหน้าเหลือหน้าซ้าย
ไอ้ยังอย่าอ่ะอึบอ่ะอึบจะแม่นเกินไปแล้วลูกอย่าลูก
แตกหมดแล้ว
ลูกพ่อ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่นะลูก ไม่นะลูกไม่นะ
ผมไม่ใช่ลูก
ครับ
ผมไม่ใช่ลูกคุณโอ้ผมขอโทษ
ลูกคนอยู่นู่นมาแล้ว
เอานี่ไม่ใช่เหรอ
ป๊าป๊า
เอ้ยไหนลูกผมอะลูก
ทำไมซนจังอะ
ป๊าป๊าไม่ใช่คนเลวไอ้เคนคนเลว
ทำไมป๊าป๊าหนูมาจกปูน
ไม่ป๊าโดนหลอกขึ้นรถนะลูกเอ้ย ป๊าไม่เคยทำงานอะไรแบบนี้เลย จริง
ๆใจป่าหนูไม่น่าจะเชื่อป๊าแล้ว
เนี่ยเชื่อป๊าแต่ลูกป๊าคนดี
ป๊าดื้ออะ
ป๊าไม่เคยดื้อเลยลูกเอ้ย
งานข่าวก็ไม่ทำจกปูน
ไม่เคยไม่เคย
ไปเรียบร้อย
ไม่เคยเลย ไม่เคยทำงานข่าวเลยหยอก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  ไอ้สัส ผมไม่ใช่ลูกคุณไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย ผมไม่ใช่ลูกคุณไอ้เหี้ยเกิน เรียบร้อยเอ้ยคนเลวผมคนเลว
ธรรมดาน้อง เดี๋ยวคิดเยอะ
ไอ้เหี้ยลูกกูยิงปืนแม่นจังวะอาจารย์
แม่งก็แย่นั่งกันมากี่คนนะน้องนะ รู้ละ รู้ตะ
สภาพ โอ้จกตั้งนาน
ดูตะนั่งมากี่คนนะ
จกตั้งนานกว่าจะได้เล่นพอได้เล่นไม่เจอลูกกูเฮ้ยเอ้ย
เออ ขอมันหน่อยขอมันขอมันเนี่ย เอากล่องเพิ่มก่อนกล่องจะหมดแล้ว เอากล่องซ่อมก่อน
โอเค ผมไม่ใช่ลูกคุณ แต่เมื่อกี้แม่งผมคิดว่าลูกผม ผมไม่ใช่ลูกคุณไอ้เหี้ยคนตีนชิบหาย คนตีน
ผมไม่ใช่ลูกคุณ
กูลูกอย่าทำพ่อเลยลูกผมไม่ใช่ลูกคุณเหี้ย มึงไม่ใช่คนตีน ไม่พอมันเป็นอย่างนี้มันสนุกนะเว้ยมันปั่นมากเลย
ไอ้เหี้ย
ปะเปะปะเปะดื้อขอบคุณคุณฝนจีด้วยครับติดตามด้วยครับ จานเสร็จแล้วผมต้องบินเลยว่ะมัน5 ทุ่มแล้วไง
เหี้ยเกือบชนหมอแล้วได้น้อง
ลูกกูโทรมาแล้ว
ไอ้น้องพี่น้องพี่
ฮัลโหลลูก
ป๊าป๊าซน
ป้าไม่ได้ทำไอ้คนข้างๆป้ามันทำ
ป๊าป๊านั่นกับอาเคนอาเคนตึงอยู่นะจะเกมบ้างบางครั้ง
บ้าวันนี้
โอ้ย ไม่ป้าป้าน่ะป้าป้าน่ะซ่อมไฟแต่จานเคนบอกว่าขึ้นลนให้หน่อย
วันไรแล้วจ้า
อย่าเพิ่งเลยโทษครับ
เอาจานว่าเหรอเนี่ย
ใช่
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวป้าป้าไปหนึ่งนะป้าป้าขอคุยไปหนึ่งนะ
เปล่า
หายแล้ว
ลูก เดี๋ยวป้าขอคุยไปหนึ่งนะลูก
ได้ครับ
หายแล้ว
โอเค
โอ้สภาพ
เจอนักเลงด้วยวะ
กูนึกว่าวันไรอะไรเหี้ยเอ้ย
เฮ้ยไอ้ดำน้องเจอนักเลงว่ะเฮ้ย
เฮ้ยใครวะ เอ้ยใครวะเอ้ยผมชื่อพนมครับอะไรเธอครับอะไรเธอรถ
ไงวะ เออ
อ้าว
ผมครับ
เป็นไงวะ
สวัสดีคุณพนมนี่เปียกเองเ
ฮะ
ยีเปียกเว้ยอาเปียกอาเปียกจ้องปะด้วยอะไรงะ
ปียกกระดานเปียก
ไปได้เปี้ยเหรอเมื่อกี้
อ๋อรู้จักพี่โชคไหมพี่โชคผมอะ
เอ้ยจาน
รู้จักก้าวโชคประสิทธิ์อะ
รถ120 โลเราโพสรับได้ปะเนี่ย
โพสเลยโพสเลยสบายสบายหนุ่มๆนะอยู่นี่สบายเลย
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ราคา120,000ไม่รู้
200,000 เปล่า
ไม่รู้
200,000
280,000เปล่า 250,000
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวลองดูลอง
281,000
ยี่ผมไม่รู้เนอะผมไม่รู้
โพสดู
มันเอาไปพูดในช่องคน
เจอกัน
ถ้าโอนแพงไหมจะรอด
อื่นหลายคนเลยสังเกตเอาถ้าเรา
10,000
ไปเจอไปเจอ
พูดประเด็นเมืองขึ้นมาทันทีจะมีแชทฝั่งนั้นพิมพ์เลยว่าเราร้องหัวเราะ
เจอกันครับ
ที่เห็นว่าใครใส่เป้งนะสเต็มใหญ่
ชิบหาย เวลาเจออยากเอาโอ้โหแท้เจ๊เดือดมาเจ๊ คิดประชนครับไอ้จ่ารอดมี R32 เหรอ
เออ300,000มาซื้อมา
เฮีย จ่ารอดคนรวยว่ะ
ไปน้อง
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.